สวัสดีครับ อยู่กับเราร้านวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์นะครับ และผมแอดโอ๊คจากเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ .com นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในคลิป วันนี้ผมจะเอาคลิปของประตูบานเลื่อนซ้อนแบ่ง 3 มาให้ดูกันนะครับ วันนี้เป็นประตูบานเลื่อนซ้อนแบ่ง 3 ของหมู่บ้านพฤกษกรุงชรนะครับ บ้านกล้วยไทรน้อยนะครับ ก็ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ เป็นคลิปการสาธิตการทำงานของบานเลื่อนนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เล็กน้อยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สามารถติดตามเราได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage วรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ .com นะครับผมและ YouTube วรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์นะฮะก็ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมเราได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ